ข้อสังเกตของผมก็คือว่าโพเดียมหลังขายดีเป็นพิเศษนะ ในขณะที่ด้านหน้าเนี่ยยืนกัน
ยืนกันเหงาเลยล่ะค่ะคุณ
ฮะ
โอ้ยปลาสลิดกันยืนกันแห้งกันเลย
เล็กดาวิกาอะไรเป็นเหตุผลที่ทำให้โพเดียมหน้าเนี่ยไม่
ก็มันนี่แหละค่ะเป็นเหตุค่ะ ตั้งแต่มันมาข้างหน้าสวยหมดนะคะ
ฝั่งนี้ต้องโดนเทเท่านั้น
ดิฉันบอกเลยนะคะว่าหนุ่มโสดคนนี้เลือดก็ต้องแลกนะคะเลือดเนื้อให้มันแบบโอ้โหคนนี้นะคะคุณ
เรามีมากรีดแขนอยู่เลย
เอาไปเลยตบเป็นตบตายเป็นตายค่ะ
ผม เอางี้ผมสังหรณ์ใจว่ารอบนี้นะฮะโพเดียมหน้าขายออกแน่นอน
ไม่ดิฉันว่ายังไงก็โพเดียมหลัง
ผมพนันด้วยข้าวหนึ่งมื้อเลย
500 500ฝั่งนี้
เอามา
มาเลยฮะ
เอาเซ
500 2,500
ข้าวหนึ่งมื้อคุณเลือกร้านเลย
เอาเซเอาเซ
2,500 เอาไปอ่ะ2,500 ฝั่งนี้
เอาเซ
ได้ ฝั่งนี้ทีมน้าเน็กค่ะ
อะไรคะ ด้านนี้นะเน็ก
ทีมน้าเน็กค่ะ
โพเดียมหลังทีมกาละแมค่ะ เราต้องได้1 2 3 ส่งไป
เอาไปเลย